อ่าครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับอ่าผมได้รับบอร์ดจีนนะครับบอร์ดจีนจากราชบุรีนะครับ อ่าซึ่งอ่าเขาได้ต่อกับอ่าระบบ lg นะครับ ทีนี้หนูกัดนะครับเขาก็เลยส่งบอร์ดมาให้ผมต่อสายไฟอ่า ไปให้นะครับส่งไปให้นะครับ <coughs> อันนี้ผมก็จะต่อแบบสั้นๆแบบประมาณนี้นะครับอ่าเพื่อที่เขาจะได้ไปตัดต่อเอาเองนะครับนะครับเพราะว่ามันยาวขนาดไหนผมก็ยังอ่า ไม่รู้นะครับ <coughs> แต่ ทุกอย่างต้องเข้าระบบผมแบบแบบง่ายๆพูดแบบง่ายๆแบบนี้ครับแบบ pressure นะครับ <coughs> สายมันสั้นเราก็ตัดเส้นนี้ต่อให้มันยาวไปได้ขนาดตัดเส้นนี้ต่อให้ยาวได้ขนาดเท่านั้นเองนะครับ หนูกัดสายไฟมันขาด เจ้าของก็ต่อไม่ไม่เป็นนะครับเนื่องจากมันกัดเละไปหมดนะครับทีนี้ เขาก็จะได้ไปต่อกับอ่า อ่าระบบของ lg นะครับทีนี้ผมก็เลยถือโอกาสมา <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่ได้ดูกันว่าที่ผมต่อบอร์ดจีนต่อยังไงอันนี้ผมก็เอาตัวอย่างมาวางไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปไล่สายไฟก่อนบอร์ดพี่น้องรู้นะครับ อ่าอันนี้สายลายอันนี้สาย N นะครับ <coughs> นี่นะครับ อ่าทีนี้ผมจะไปเอาปลั๊กไฟโน่นนะครับมานะครับนะครับปลั๊กไฟนะครับ อ่าปลั๊กไฟตัวนี้เป็นสายลายนะครับอ่าน้ำตาลน้ำตาลเป็นสายลายอ่าส่วนสาย N นะครับมันจะพ่วงนะครับนะครับ พ่วงพ่วงจากปลั๊กไฟมาเลยนะครับอ่า <coughs> นี่นะครับ พ่วงจากปลั๊กไฟมามันก็วิ่งมาหาวาล์วน้ำวิ่งไปหาเดนน้ำออกจากเดนน้ำมันก็วิ่งมาหามอเตอร์ซักเนี่ยครับนี่ครับอ่าทีนี้ อ่าผมจะเสียบนะครับ อ่าตัวนี้นะครับอ่าเป็นสายลายนะครับ วางก่อนก็ได้ครับอันนี้สายลายนะครับ อ่าสายลายจะวิ่งจากปลั๊กไฟมาเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าวิ่งจากปลั๊กไฟเข้ามาหาเข้ามาหาลายเลยนะครับอ่าส่วนสาย N นะครับสาย N นะครับอ่าผมไม่ได้เอาไฟออกจากตรงนี้ ผมจะเอาจากสาย N ตัวนี้นะครับพ่วงออกมาเนี่ยครับพ่วงมาเสียบที่บอร์ดนะครับ อาจจะเข้าแบบนี้เลยครับอันนี้สาย N นะครับทีนี้สาย N เส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าสาย N เส้นนี้นะครับอ่าผมพ่วงมาปุ๊บนะครับ จะมาเลี้ยงวาล์วน้ำนะครับเนี่ยครับ วาล์วเลี้ยงวาล์วน้ำหลังจากที่มันออกจากวาล์วน้ำไปนะครับเห็นครับ มันวิ่งไปหาเดนน้ำเลยนะครับเนี่ยครับทีนี้ไอ้ตรงกลางของเดนน้ำมันมีสองเส้นนะครับออกจากเดนน้ำมานะครับเนี่ยครับ มันก็จะวิ่งมาหามอเตอร์นะครับอันนี้แจ็คแจ็คเสียบมอเตอร์นะครับซึ่งมอเตอร์ผมไม่ได้ ไม่มีนะครับ มันก็จะเข้ามาหาแจ็คเสียบมอเตอร์เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่าจำได้นะครับ สาย N นะครับ <coughs> สาย N ตรงนี้นะครับผมรัดเอาตรงนี้มามาเลี้ยงวาล์วน้ำออกจากวาล์วน้ำวิ่งไปนะครับวิ่งไปไปหาเดนน้ำ ออกจากเดนน้ำมาก็วิ่งเข้าหามอเตอร์เท่านั้นเองนะครับ อ่าทีนี้ อ่า ส่วนสายคาปาก็ปกตินี่นะครับนี่นะครับ สายคาปาแล้วก็มาเสียบเห็นไหมครับเนี่ยครับ เอานี่นะครับสายคาปาเราจะเสียบแบบไหนก็ได้ถ้ามันปัดหมาดไม่อ่าไม่ไม่ตรงตำแหน่งมันแล้วก็สลับสายได้นะครับ อ่าเนี่ยครับสาย capa เสียบเข้าไปแล้วครับ อ่าเนี่ยครับ สาย capa สองเส้นอ่าสมมุติว่ามันหมุน หมุนปัดไปทางซ้ายถังไม่หมุนเราต้องมาสลับสายอ่าสองเส้นนี้นะครับที่บอร์ดนะครับ อ่าจากนั้นมาอันนี้ก็เป็นสายวาล์วน้ำเห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่าสายวาล์วน้ำสายวาล์วน้ำเสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับทีนี้ให้สังเกตดูให้ดีนะครับ อ่าเดนน้ำของ lg นะครับ อ่ามันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่าสีชมพูกับสีน้ำเงินแถบขาวเนี่ยนะครับ เราจะต้องมาจ้ำเป็นเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้นะครับมัดติดกันเลยนะครับอ่าเนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นเส้นเดียวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่า สองเส้นนี้นะครับกลายเป็นเส้นเดียวนะครับของอ่าเดนน้ำนะครับตรงนี้ครับเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับทีนี้เราก็เอาพันตรงนี้ปุ๊บนะครับทีนี้ก็เอาเอาตรงปลายนะครับไปเสียบที่บอร์ดเห็นไหมครับ เสียบที่บอร์ดตำแหน่งของเดนน้ำ นี่นะครับประมาณนี้เห็นไหมครับ อ่าเข้าใจนะครับส่วน <coughs> อ่า pressure วัดระดับน้ำอ่าสายกลางสายริมสายกลางสองสองริมมันนะครับแล้วก็เข้าแจ็คเสียบเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับนะครับ อ่าริมคือริมกลางคือกลางเท่านั้นเองตรงไป อ่าส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับ เราจะไปตัดต่อเข้าหาฝาปิดเปิดเพื่อ อ่าหยุดการทำงานมันก็ได้หรือเราจะต่อตรงแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยครับอ่าทำเป็นตัวยูเสียบลงไปเลยก็ได้เห็นไหมครับก็มีประมาณนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือแจ็คเสียบมอเตอร์ครับ แจ็คเสียบมอเตอร์ อ่าเข้าใจแล้วนะครับอ่าพี่น้องสับสนตรงที่สายนี่นะครับ อ่าตรงนี้จะสับสนตรงนิดเดียวเองเนื่องจากว่า <coughs> ของผมจะเหลืออ่าตรงสายไฟออกตรงนี้ครับเห็นไหมครับแจ็คตรงนี้ครับ อ่าแจ็คตรงนี้จะจะเหลือไว้ปกติเราจะเอาไฟตรงนี้นะครับ เนี่ยครับออกมานะครับออกมา มาเลี้ยงวาล์วน้ำนะครับมาเลี้ยงวาล์วน้ำแล้วก็เดนน้ำแล้วก็เข้าหามอเตอร์นะครับแต่ผมไม่ได้ออกจากตรงนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าแจ็คที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแจ็คที่หกผมไม่ใช้นะครับ ผมก็มารัดเอาตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับอ้าว รัดเอาจากสาย เอ็น นี่แหละครับเนี่ยครับ ปลั๊กไฟมานี่ปุ๊บอ่าครับอ่าผมมาพ่วงเอาเข้ากับตรงนี้เลยเห็นไหมครับพอมาจากตรงนี้ปุ๊บมันออกจากวาล์วน้ำมันไปเลี้ยงวาล์วน้ำเลยนะครับ อ่ามันก็วิ่งมาหาเดนน้ำเห็นไหมครับทีนี้ออกจากเดนน้ำอีกเส้นนี้นะครับมันก็จะวิ่งมาหามอเตอร์นี่เลยแค่นี้เองครับสำหรับต่อบอร์ดจีนนะครับเนี่ยครับวงจรก็ง่ายๆนิดเดียว <coughs> เนี่ยครับ อันนี้ผมก็ <coughs> อ่า มาต่อระบบให้กับอ่าพี่น้องจากราชบุรีนะครับอ่าซึ่งหนูกัดหนูกัดมันขาด ทีนี้อ่าเขาไม่รู้จะต่อยังไงนะครับ เพราะบางครั้งสายโฟมสายไฟมันสีไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีการตกแต่งมานะครับอ่าส่วนสาย <coughs> เห็นไหมครับตัวนี้ครับเดนน้ำนะครับ เดนน้ำเราเราก็ดัดแปลงการดัดแปลงเราก็ไม่ใช่ยากนะครับเราก็เอาสายสองเส้นเนี่ยครับเนี่ยมามาเป็นเส้นเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมครับนะครับอ่า ปกติเขาจะมีสี่เส้นนะครับอ่าของไอ้ lg นะครับเนี่ยครับ อ่าสองเส้นริมนะครับชมพูน้ำเงินเนี่ยนะครับ เราจะต้องเอามาติดกันเป็นเส้นเดียวเห็นไหมครับเนี่ยครับผมก็มามาจ้ำหัวติดกันเนี่ยแล้วก็เข้าไปหาบอร์ดบอร์ดอันเดียวนะครับตำแหน่งของเดนน้ำนะครับ ทีนี้สองเส้นนี้ครับ มันเป็นสาย neutral เนี่ยนะครับอ่าสาย N ที่มาจาก ออกจากบอร์ดออกจากบอร์ดออกจากปลั๊กมามามาเลี้ยงวาล์วน้ำออกจากวาล์วน้ำมันก็จะวิ่งมาหานี่นะครับมามาอันนี้ครับมานี่เส้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันออกจากนี่ไปปุ๊บมันก็จะมาเข้ามอเตอร์เลยเห็นไหมครับอ่านะครับ ง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าเราสับสนเราจะเอาสาย N ไปใส่สายลาย <coughs> เอาสายลายไปใส่สาย N มันไม่ทำงานเลยนะครับเนี่ยครับ ระบบของมันจะไม่ทำงานเอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณสั้นๆ ขนาดนี้เท่านั้นเองครับ เพราะว่า <coughs> เราได้แนะนำการเกี่ยวกับบอร์ดจีนไปแล้วนะครับ ผมก็เลยมาต่อแบบสั้นๆ แบบนี้น่าจะเข้าใจอยู่นะครับถ้าจะต่อบอร์ดจีนไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาถามผมได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ <coughs> ขอบคุณมากมายนะครับ พี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ